ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องทางไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงหรือได้มาติดตามทางคลิปที่ลงให้นี้นะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้มาทำคลิปดีๆความรู้ด้านธรรมะปฏิบัติเรื่องเล่าโลกทิพย์โหราศาสตร์ต่างๆนะครับและอาจารย์ก็ยังรับออกแบบนะครับโฉลกมงคลโฉลกจักรพรรดิแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลรวมถึงลายเซ็นเงินล้านต่างๆนะครับเพื่อดึงดูดให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามที่ต้องการใครที่สนใจอยากให้อาจารย์ออกแบบแก้ไขให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของอาจารย์ครับคุณแววสมฤดีหกแปด หกแปดถ้ายังไม่ผูกดวงเนี่ยนะ มันเป็นพลังแห่งความมัวเมาลุ่มหลงนะคุณแววอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนก่อน นะ สิบสอง โอ้โหก่อนวันไหว้ครูเลยเนี่ย เลขบ้านหกแปดเลยนะโอ้โห หกแปดเนี่ยนะมันก็ ถ้าหาเงินก็ถือว่าหาเงินเก่งนะแต่ว่ามันก็จะมีเหตุรั่วนะ ระวังเพื่อนไม่ดีด้วยนะระวังเพื่อนไม่ดีทำอะไรมันจะทุ่มเทจัดนะอืม เดี๋ยวผูกดวงกันนะอืม คุณแววเกิดวันเสาร์ เดี๋ยวนะจะเขียนเวลาแป๊บ เวลา ห้าเก้า ในคลิปนี้นะครับจะวิเคราะห์เลขที่บ้านนะเลขที่หกแปด เลขที่หกแปดเนี่ยนะเอาถ้ายังไม่ได้ผูกดวงชะตาเนี่ยหกแปดเนี่ยเป็นพลังแห่งความมัวเมาลุ่มหลงประมาณโลกียะหลงโลกได้อย่างเงี้ยนะแต่ไม่ใช่ว่าจะทำให้บุคคลคนนั้นหลงโลกไปอย่างเดียวนะมันก็มีข้อดีด้วยนะคือ ใครที่อยู่บ้านหลังนี้อ่าเดี๋ยวผูกดวงชะตาก่อนนะ ลัคนาสถิตพฤษภนะ โอ้โหเฮ้ย ผูกแล้วดี อยู่บ้านนี้ดีนะหกแปด เอาเป็นว่าอย่างนี้คุณแววใช่ไหมแววคือบ้านหลังนี้จะชาร์จพลังได้ดีนะไม่ต้องแก้อะไรนะอันนี้ดีแล้วแต่ว่าติดนิดเดียวเวลาที่เราไปเข้าสังคมเวลาเราไปทำอะไรให้ระวังใจตัวเองอย่าไปยึดติดมากนะอย่าไปหลงมากอย่าทำอะไรอย่าทุ่มเทมากนะเพราะว่าตัวบ้านชาร์จพลังดีนะให้เรามีพลังมากและมีพลังในการใช้ชีวิตนะส่งเสริมชีวิตนะอันนี้จะส่งเสริมชีวิตมีพลังใช้ใช้ชีวิตนะและอาจารย์แนะนำอย่างนี้ไปปลูกต้นไม้มงคลให้ถูกโฉลกตัวเองนะเพราะต้นไม้เนี่ยตัวไม้นะฟังให้ดีนะตัวต้นไม้เนี่ยจะเป็นตัวกุญแจสำหรับโฉลกเลขที่บ้านนะเพราะอะไร ต้นไม้เขาดูดน้ำ ดูดน้ำเข้าไปนะสังเคราะห์แสงแล้วคายอากาศออกมานะพลังของธรรมชาติเนี่ยนะ หลักของฮวงจุ้ยจักรพรรดิเองเนี่ยน้ำและลมนะตำแหน่งนี้หกแปดนะ ดีแล้วนะส่งเสริมชาร์จพลังบวกนะชาร์จพลังบวกแต่มันจะบวกเยอะจนตัวเราเนี่ยชอบเข้าสังคมบางทีใช้เงินเก่งเวลาทำอะไรแล้วทุ่มเทหนักอะไรเงี้ยนะอาจารย์แนะนำไปปลูกต้นไม้ในตำแหน่งที่ถูกโฉลกนะตำแหน่งถูกโฉลกอยู่ตรงไหนต้องผูกดวงชะตานะยกพานครูถึงจะบอกตำแหน่งเป๊ะๆนะแต่ถ้าเอาคร่าวๆก็ไปดูคลิปที่อาจารย์ทำไปแล้วนะต้นไม้มงคลให้ให้ปลูกในบ้านเนี่ย อันเนี้ยจะดีมากนะ จะส่งเสริมเกื้อกูลปีหน้ามีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะนี่เล่นหวยไหมถ้าชอบเล่นหวยนี่เตรียมตัวเลยนะเออเตรียมตัวรวยเลยอะนะไปปลูกต้นไม้ให้ถูกตำแหน่งด้วยแม้กระทั่งในบ้านและบริเวณบ้านด้วยจะดีมากนะอันนี้ของคุณคุณแววนะถือว่าเลขที่นี้ดีแล้วนะดีแล้วไม่ต้องทำอะไรนะท่านใดอยากสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับอาจารย์แนะนำคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดนะครับคัมภีร์นี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้นนะครับให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นความรู้ที่สำคัญว่าจะเสริมดวงตัวเองยังไงเสริมยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์มีบอกวิธีนะครับว่าสิ่งใดที่ต้องทำตลอดชีวิตเลยนะครับเช่นคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระต้องบูชาพระอะไรนะครับก็คือบูชาพระปางลำพึงพระปางสายญาติอย่างนี้นะครับถ้าบูชาเทพจีนต้องบูชาไฉสิงเอี้ยพระสังกัจจายอย่างนี้นะครับหรือถ้าบูชาเทพฮินดูให้บูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างเงี้ยจะอธิบายไว้ทุกวันเกิดทุกลัคนาราศีให้เราได้ทำตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็ยังมีฤกษ์มงคลนะเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งปีเลยใครที่อยากจะเสริมดวงให้ปังเนี่ยนะมีทุกเดือนนะฤกษ์ที่จะออกรถนะฤกษ์เอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานสอบแข่งขันอะไรต่างๆมีให้ตลอดทั้งปีรวมถึงพยากรณ์ดวงไว้ทุกสองเดือนนะครับตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดด้วยนะอันนี้เป็นความมงคลต่างๆที่เตรียมไว้ให้นะครับความหมายฤกษ์บนฤกษ์ล่างเป็นยังไงใช้ยังไงมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะปีสองห้าหกเจ็ดนะเพราะว่ามีความรู้ด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเก็บไว้เป็นตำราอ้างอิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงเสริมชะตาใหญ่นะครับบทสวดมนต์นี้เนี่ยอาจารย์ได้สวดกันมาเป็นปีแล้วนะครบหนึ่งปีแล้วก็เพิ่งจะได้จัดทำเป็นหนังสือออกมาเผยแพร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยในนี้จะมีบทสวดขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะอันนี้สำคัญมากเลยมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมด้วยมีการทำพิธีเทวตาพีทำพิธีราพุทธภูมิมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยเป็นพิธีที่สำคัญนะครับส่วนการจะสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นมี คิว อาร์ Code ให้สแกนเสียงสวดและสวดตามได้ด้วยนะอันนี้ง่ายมากเลยนะครับมีวิธีสวดมีภาพประกอบมีเตรียมให้หมดเลยนะใครที่สนใจนะอยากจะช่วยสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับจะแนะนำตำราสองเล่มนี้นะควรมีเก็บเอาไว้ของตัวเองนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับหรือใครอยากจะดูข้อมูลต่างๆนะครับช่องทางโซเชียลทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมและก็ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลชุดใหญ่เลยมีข้อมูลทุกอย่างนะครับและใครอยากคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถเข้ากลุ่มมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ